อยู่ในห้องบ่เป็นหยังลุงมนเดี๋ยวเดี๋ยวฮึ เดี๋ยวฮึ อยู่ในห้อง อ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าสวัสดีทุกๆคนเลยสวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหกใช่ไหมคะยี่สิบหกมกราคมสองห้าหกสี่วันนี้ พามาอัปเดต พามา ชมแล้วกันนะคะพามาชมนะคะ หอพระการสร้างพระมหาไมมุนีตอนนี้ขึ้นแล้วเจ้าเอาหลังคาขึ้นข้างบนแล้วสวัสดีเจ้าอัธพลสวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านก่อนที่ร่วมทำบุญกันเข้ามานะเจ้า ทุกทุกคนเลย เอ่อบางทีก็ได้สลิป มั่งบ่ได้สลิปมั่งบางคนก็ได้ส่งบางคนก็ inbox เผอิญว่าแม่มดมีหลายเพจนะเจ้ามีเพจทั้งหมดหกสิบสองเพจมี Facebook ทั้งหมดหกเฟซนะคะแล้วก็พี่อ๋องโพสต์ก็บางคนก็ inbox ไปถ้าคนไหนตกหล่นนะเจ้าแจ้งเข้ามาเลยนะคะอย่าน้อยอกน้อยใจหรือว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นหรือว่าอย่างเพราะว่ามันมันหลายเพจจริงๆเจ้า นี่ค่ะเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นเพราะฝั่งนี้มันจะย้อนแสง สวัสดีเจ้ารัตติยาคุณสมชายสวัสดีค่ะอาจารย์สมชายเจ้าคุณอ้อนสวัสดีค่ะคุณสมชายสบายดีหรือเปล่าคะนี่กะว่าหลัง หลังวันเกิดนะคะก็คือสามกุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดสอนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ มี งานวิจัยเกี่ยวกับกัญชากับโควิดเนี่ยเริ่มออกมาแล้วนะคะ มีหลายที่เริ่มวิจัยกัญชากับโควิด ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เรามามีโอกาสวิจัยเพราะว่าเคสในเมืองไทยมันน้อยมันน้อยน้อยโคตรน้อยน้อยมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าตะวานนี้เมื่อวานนี้จะมีการบอกว่ามีการติดเชื้ออีกเก้าร้อยกว่าคนตอนนี้เฉพาะใน แอล เอ นะคะใน แอล เอ Los Angeles Los Angeles ไม่ใช่แคลิฟอร์เนียนะ Los Angeles เนี่ย ติด วันละ หนึ่งหมื่น คน บ่ใช่แคลิฟอร์เนียนะเจ้าถ้าเปรียบเทียบจังหวัดเชียงใหม่ก็คือในตัวเมืองเทศบาลนครเชียงใหม่ติดวันละหมื่นคน ฉะนั้นประเทศไทยเราจริงๆเนี่ย เราเรา เอ่อ <laughs> เรายังติดน้อยนะคะเรายังติดน้อยอยู่เราควบคุมได้ทำไมเราติดน้อยเอ่อ ถ้าเปรียบเทียบกับทั่วโลกนะเจ้าในที่อื่นๆบังเอิญว่าเรามันไปโดนแจ็คพอตเนาะ มันที่ที่ที่ ที่แม่มดบอกอะเจ้ามันล้นมาจากอินเดียพอมันล้นมาจากอินเดียมันเข้าพม่ายังไงก็ต้องเข้าไทยอยู่ดีนะคะแต่ว่า อ่าพูดเรื่องพระก่อน พูดเรื่องพระก่อน นี่ค่ะ ก็ อ่า กำหนดเสร็จนะคะ ต้องเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วนะคะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดมีเวลาอีกหกวันนะคะ ทุกคนต้องทำงานให้เสร็จภายในหกวัน เพราะว่า วันอ่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเนี่ย พระ ถ้าบัตรหนึ่งกับสองนะคะคือตามกำหนดเนี่ย วันที่หนึ่งองค์พระจะต้องเข้านะคะ พระเข้าทางนั้น พระเข้าแล้วก็วันที่สอง จริงๆเราวางไว้วันที่สอง ก็คือจะเป็นการวางหัวใจพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็จะเตรียมเครื่องบวงสรวงนะพี่ออกมาละ แล้วก็วันที่สามเราจะเอ่อเปิ้นฮ้องไปเปิ้นฮ้องว่าอย่างคะ เอ่อเบิกเนตรอีเหรอเบิกเนตรพระ นะคะก็จะมีท่านเจ้าอาวาสพระนะคะ พระภิกษุสงฆ์มาสวด นะเจ้าเก้าองค์นะคะ นั่นแหละ เวลาเก้าโมงเก้านาทีนะเจ้าแล้วก็ เอ่อ เนี่ยค่ะมันกำหนดการมันมีตามนี้มันเลื่อนมาได้นะเจ้าแล้วคราวนี้ทำไมต้องเสร็จก่อนวันที่สามสิบเอ็ดเพราะว่า มันจะต้องมีการจัดสวนตรงนี้ด้วยนะเจ้า นะคะมีการจัดสวนตรงนี้ด้วยนะเจ้า เดี๋ยวนะทักมือมาหมดเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ค่ะขอบคุณนะเจ้าคุณไหมวิรัตเจ้าคุณไหมก้าวต่อไปกำลังใจให้กันค่ะคิดถึงแม่มดอีฟขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหลังวันเกิดก่อนตอนนี้นี่มันมันยุ่งตรงเนี้ยค่ะตรงนี้เราถมเสร็จแล้วนะเจ้าเราถมเสร็จแล้วจะเป็นอะไรต่อเดี๋ยวจะบอกให้ทีหลังแต่ว่าถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถมแล้วนะเจ้าเห็นไหมวันนั้นที่มาให้พวกเราดูก็คือว่าตอนที่ไลฟ์ใหม่ๆก็ก็ยังยังไม่ได้ถมนะคะ อันนี้ถมเรียบร้อยตอนแรกเราถมก็คือเตรียมงานสี่สองศูนย์กัญชาโลกใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไง อ่านะอันนี้ก็พาทุกคนมาดูอนุโมทนาบุญดูคนนั้นมาแล้วนะคะ เสียงอะไรอ่ะ นี่เลย เสียงอะไรนั่นอ่ะ ไล่หมา ปั่นได้มันเป็นทราย อ่า ยิตยาสาธุดาเลศจาก แอล เอ ค่ะค่ะใช่แล้ว แอล เอ ตอนนี้นะคะเพิ่มขึ้นวันละ หนึ่งหมื่น คนนะเจ้า ในส่วนของ Good Idea ที วี หรือว่าทีมเราทางนู้นเนี่ยสมาชิก Good Idea ที วี เราแจกฟ้าทลายโจรทั้งหมดเลยนะคะ เราแจกทุกๆคนจะมีฟ้าทลายโจรคือตอนนี้ที่อเมริกาเนี่ย มันก็คือว่า ถ้าใครเป็นหรือว่าใครติดเนื่องจากว่าโรงพยาบาลไม่พอนะคะ รถพยาบาลคือปกติสมัยก่อนเนี่ยถ้าถ้าช่วงไม่ใช่สมัยก่อน <laughs> พูดเหมือนลองทามโกเลยคือเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดว่าใครติด ใช่ไหมคะ โอเคเริ่มต้นก็คือว่าตอนแรกเนี่ย การที่บุคลากรการแพทย์โดยเฉพาะห้องฉุกเฉินหรือห้องที่รับคนไข้เนี่ยมีการติดเชื้อเพิ่มเพราะว่าทีมหมอเราที่นิวยอร์กก็ติดเชื้อเยอะนะคะตามหน้าโรงพยาบาลทีมแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลฉะนั้น ปัญหาก็คือว่าเวลาคนเจ็บคนป่วยเนี่ยเข้าไปโรงพยาบาลมันก็มีการติดใช่ไหมมันก็เอาไปติดบุคลากรการแพทย์เดี๋ยวพูดไม่ได้ยินเดี๋ยวนะ ช่างเสียงดังพูดไม่ได้ยินต้องเดินออกมาไกลนี่ลุงมนเอาอะไรมานู่นอะ
รู้ว่า
ไม่จะช่วยเป็นพิธีกรเหรอ
ฮะ ไม่อันนี้เป็นที่
อนุโมทนาบุญให้หน่อยแล้ว
อนุโมทนาบุญแด่ทุกคนนะครับเช้านี้ไม่มีหน้าที่อะไรนอกจากไล่หมานะ
อ่ะอ่ะ
ฮะ
ขยับมานิดนึงเสียงมันดังเจ็บคอ
เขาเขารำคาญกันทั้งสวนแล้ว
ฮะ
เขาบอกว่าบอสเล่นอะไร
นั่นน่ะ คราวนี้รายชื่อที่ส่งมานะคะเดี๋ยววันนี้ถ้าทันตอนบ่ายๆจะโพสต์ทั้งหมดนะเจ้าจะโพสต์ทั้งหมดเพราะว่าที่รายชื่อเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความสบายใจของแม่มดเองที่เออแม่มดอยากจะบอกแล้วก็โพสต์รายชื่อเราเราบ่ได้โพสต์จำนวนเงินหรือว่าอย่างห้องเงินมันมัน มันมาจากใจอะค่ะบางท่านบัสะดวกก็อนุโมทนาบุญก็ได้บางท่านก็สะดวกเอาที่สะดวกนะคะ ฉะนั้นจำนวนเงินมันมันไม่ใช่นะคะคือการสร้างครั้งนี้เนี่ย เอ่อหมายความว่าเราก็เตรียมความพร้อมไว้นะเจ้าแม่มดมีความพร้อมที่ที่จะทำแล้วก็บอกบุญเพราะว่าตอนแรกที่ได้บอกไปอ่ะ ลูกศิษย์ เอฟ ซี สมาชิกทุกๆคนก็อยากจะ ร่วมทำบุญเป็นส่วนหนึ่งก็เลยเอาตรงไหนดีก็เลยนึกถึงกระเบื้องจริงๆกระเบื้องมันแผ่นละร้อยบาทนะคะแล้วก็วันนึกเออเอาแบบแผ่นละสี่สิบบาทละกันเพราะว่าบางคนที่ว่าลำบากเดือดร้อนหรือว่าอย่างเงี้ยที่อยากจะมีส่วนร่วมก็จะได้สะดวกเอาตามสะดวกเท่าไหร่มียี่สิบบาทก็มีนะคะยี่สิบบาทที่ส่งมาแม่มดก็อนุโมทนาบุญนะคะบอกแล้วว่าจำนวนเงินไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องบุญ เป็นใหญ่การที่เราคิดนะเจ้าการที่เรามีจิตกุศลการที่เรา อธิษฐาน อนุโมทนาอนุโมทนาบุญด้วยนั่นนะคะคือสิ่งสำคัญที่สุดยังบอกว่าจิตนะเรื่องบุญเนี่ยจิตสำคัญที่สุดนะเจ้า คราวนี้หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงหรือที่แม่มดบอกว่าเออมันจะมีมันจะเป็น เอ่อเป็นของอย่างหอพระที่ให้คนเต็งหาเต็งคุณลุงมนคุยตรงนู้น
เริ่มนี่เลย
อ่ะลุงมนถามตรงนั้นพอดีว่าใส่กำลังใส่
เริ่มนี่เลย
ใส่
เริ่มนี่เลย เดี๋ยวเสาไฟขึ้น
ใส่รั้วค่ะใส่รั้วใส่รั้วนะเจ้า
เอาเสาเหล็กสั่งมาสัก
นะคะ
ต้นอ่ะ
ก็คือว่าที่ที่บอกนะเจ้าด้านหน้าเนี่ยที่เราทำก็คือว่า ทำให้คนเจ็บคนป่วยคนบัดสบาย คนที่นั่งรถเข็นซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าพวกเราเห็นที่ไหนบอกด้วย คือแม่มดยังบ่เคยเห็นเลยค่ะว่าวัดที่ไหนที่สะดวกเนื่องด้วยเปิ้นฮ้องว่าสถาปัตยกรรมหรือว่าอย่างบันไดนาคของแม่มดก็จะเปลี่ยนบันไดนาคนะคะเปลี่ยนบันไดนาคเป็นทางลาดเห็นไหมคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเพื่อ เพื่อให้รถเข็นสามารถเข็นเข้าไปคือหอพระที่นี่จะเป็นหอพระที่คนเจ็บคนป่วยสามารถเข้าไปปิดทองที่ฐานพระ ได้นะเจ้าปกตินี่มันมันบ่ได้นะคนเจ็บคนป่วยถ้าแบบเกิงเก้อเกิงเก้อหรือว่าเอ่อพยุงกันขึ้นไปเนี่ยมันรถเข็นมันขึ้นบ่ได้อยู่แล้วนะเจ้ามันมันยังใดก็ขึ้นบ่ได้เนาะแค่บันไดขึ้นพระแล้วก็เดี๋ยวแม่มดจะมีอันนี้ยังบ่ได้บอกเลยบอกคร่าวๆนะคะจะมีนาค เอ่อ มีนาคคู่นะเจ้า แต่ว่า วันที่เราจะบูชาวันที่สามเนี่ยมันบ่เสร็จบ่เป็นหยังแม่มดจะมีพญานาคสีเขียวนะเจ้าแน่นอนพอดีว่าพญานาคสีเขียวอยู่แล้วมีนาคคู่อยู่ทั้งหมด เอ๊ะ เดี๋ยวดูนิดนึงจำไม่ได้ว่า สามด้านว่าสี่ด้าน เนี่ยเจ้าจะมีพญานาคคู่อยู่ เป็นปูนปั้นนะเจ้า เปิ้ลก็สรุปกันรายวันเนาะเพราะว่ามันเร่งทำ ตรงนี้นะคะจะมีพญานาคคู่อยู่แล้วก็เวลาเข้าไปเห็นไหมของที่นี่ทำจะไม่ใช่บันได จะเป็นรถเข็นนะคะฉะนั้นรถเข็นที่เข้าไปข้างในเนี่ย ก็จะเข็นเข้าไปได้ทั้งทางทุกทางทั้งหมดเดี๋ยวไปดูกัน ตรงนู้นเห็นไหมก็จะเป็นสำหรับที่เป็นรถเข็นเหมือนกัน เห็นก็เจ้า ฉะนั้นคนเจ็บคนป่วยก็จะมา ไหว้พระมาปิดทองมาขอพรอยู่ใกล้ชิดพระที่สุดนะคะเป็นก็คือว่าองค์พระมหาไมมุนีเนี่ยเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าเปิ้นฮ้องว่าเป็นพระนิ่มเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวในโลกใบนี้ที่ได้ลมหายใจจากพระพุทธเจ้า นะคะเปิ้นฮ้องว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งลมหายใจ ฉะนั้น ฉะนั้น พระมหาไมมุนีถึงต้องเอ่อมีการล้างหน้าแปรงฟันทุกวันตอนตีสี่ล้างหน้าแปรงฟันปะแป้งเพราะว่าท่านมีลมหายใจ พระองค์อื่นในโลกใบนี้ไม่มีพระองค์ไหนนะคะที่จะล้างหน้าแปรงฟันแต่มีพระมหาไมมุนีองค์เดียวในโลกใบนี้นะคะเพราะว่าท่านได้ลมหายใจ จากพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะฉะนั้นคนเจ็บคนป่วยที่มาไหว้พระขอพรนอกจากลอดถ้ำมาเห็นไหมเปิ้นวางไว้ดูที่ที่ดีๆนะคะแสงพระอาทิตย์มาจากตรงนี้ เห็นพระอาทิตย์หรือเปล่า พระอาทิตย์ตรงนี้ส่องเข้ามานะคะจะตรงเข้าไปเห็นไหมส่องจากตรงนี้พระพระอาทิตย์ที่ขึ้นจะขึ้นทะลุระวางเหมือนกับที่เอ่อที่เขมรอ่ะเคยเห็นภาพที่เขมรหรือเปล่า ว่าพระอาทิตย์จะส่องจากวังที่เขมรส่องจากนี่ทะลุไปนู่นเลย เห็นไหมส่องทะลุไปถึงถ้ำลอดฉะนั้นเวลาคนมาเข้าถ้ำลอดก่อนต้องเข้าถ้ำลอดก่อนนะคะเพราะจะผ่านถ้ำลอดก่อน เมื่อเข้าถ้ำลอดไหว้พระสามองค์พระทันใจหทัยนเรศพระพุทธเจ้าแห่งการรักษา Medicine Buddha เนี่ยเจ้าพ่อปู่ชีวกพันปีแล้วก็จะเข้ามาต่อลมหายใจมาขอลมหายใจจากพระมหาไมบุนีก็จะเข็นเข้ามาตรงนี้นะเจ้าอันนี้แหละ เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือว่าเราวางนะคะเรามีที่มาที่ไปแต่จะอยากจะสร้างก็สร้างไปเรื่อยนะคะมีที่ไปที่มาเดี๋ยวกำลังดูมีสำหรับท่านที่ส่งรายชื่อมาเพิ่มเติมตรงนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะต้องรื้อทั้งหมดนะคะเพื่อจะ ทำเป็นแปลงดอกไม้ ให้กับคนเจ็บคนป่วยสามารถมาถ่ายรูปกับดอกไม้ได้ตอนนี้ใช่ไหม มีแต่คนทำดอกไม้ คนทำดอกไม้แต่ว่าคนธรรมดา เท่านั้นที่สามารถไปได้นะเจ้าแต่ว่าที่นี่เราทำจะมีแปลงดอกไม้ให้สำหรับคนเจ็บคนป่วยนะเจ้ารายชื่อส่งมาเรื่อยๆรายชื่อส่งมาเรื่อยๆฉะนั้น นี่นะคะพี่จิมมี่ ก็ยังเขียนรายชื่ออยู่นะคะนี่รายชื่อ นะเจ้ารายชื่อท่านเขียนฮื้อ เราทยอยเขียนฮื้อหมดเลยนะเจ้าเห็นไหม เนี่ยค่ะเขียนรายชื่อท่านที่ร่วมทำบุญมาคราวนี้บางคนก็บอกว่ามีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าอะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะทยอยบอกว่าเป็นอย่างก็คือว่าเงินท่านน่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยแบบทำบุญแต่หลังคาเป็นหลังคาอย่างเดียวนะ <laughs> เป็นทุกอย่าง นะคะบัดบัดมันอยู่ที่การอธิษฐานจิตอันนี้พี่จิมมี่ยังเขียน เขียนรายชื่ออยู่กับพี่จิมมี่
ใช่ครับ
เนี่ย อ่าอันนี้ที่เปิ้ลร่วมทำบุญมาเพิ่มนะเจ้าซึ่งเราก็พอได้มาเราก็ปริ้นแล้วก็มาเขียนให้ทุกวันก็จะมีโต๊ะเขียนรายชื่อตรงนี้นะเจ้า สำหรับท่านที่ร่วมทำ
พันได้ไหม
ค่ะได้ ได้ค่ะอนุโมทนาบุญอายุตรงนี้เลย
ร่วมด้วยห้าพันนะ
ได้เลยค่ะอนุโมทนาบุญคุณป้านะคะ
เนี่ยถ้าเราไม่กินตอนนี้เดี๋ยวมันจะแก่เนี่ย
งั้นกินเลยค่ะกินเลยค่ะเพราะว่าต้องถอนออกเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแปลงดอกไม้ทั้งหมด
ถอนจริงเปล่า
ถอนจริงถอนเลย
งั้นฉันถอนหมดนี้นะ
ถอนเลยถอนเลยค่ะ
ต้มจับชายเลี้ยงคนงานนะ
เออเอาเลยเอาเลยค่ะดีมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นดอกไม้นู่นไงดอกไม้มาแล้วเดี๋ยวเขาจะแปลงตรงนี้เป็นดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยเจ้า
ถอนอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวต้มจับชายเลย
ค่ะ แล้วก็
เนี่ย
นี่นะคะ
ฉันพูดห้าพันไปงั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันได้มากกว่านี้
<laughs> นี่เราถ่ายทอดสดอยู่นะคุณป้า
เอาไปต้นนะ
เจ้า
คุณหมอจะต้มหมดนี้เลยนะ
เนี่ยค่ะ ค่ะต้มเลยค่ะต้มเลยค่ะ
ต้มเลี้ยงคนงาน
ต้มเลยดีละเดี๋ยววันนี้เขาจะได้รื้อเลยเพราะว่าแผนกดอกไม้เขารอเข้าอยู่ จ้ะอันนี้ก็คือต้นตะเคียนไม้ตะเคียนไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีนะคะอันนี้ไม้ตะเคียนจำได้ไหมตอนนั้น เออ เราขุดได้มาจากบ่ออภัยทานนะเจ้า เดี๋ยวตอนแรกแม่มดเอาไปวางข้างหน้าเพราะตัวว่าตอนนั้นเนี่ย เออรู้สึกอโลคยานี่แหละไข่หมูถูกหวยสี่แสนใช่ไหมล่าตอนนั้นไข่อะ หรือว่าถูกกันทั้งสวน ถูกตอนนั้นคือคือว่าถูกหวยกันทั้งสวนเพราะว่าต้นตะเคียนต้นนี้เหรอเจ้า ก็เลยเดี๋ยวจะย้ายท่านมาไว้ข้างๆดีอย่าตั้งตรงนะคะอันนี้เราได้มาจากพื้นนะเจ้าจากพื้นน้ำที่เอ่อบ่อ เป็นท้องบ่ออภัยทานบ่อหน้าถ้ำลอดตรงนั้นนะเจ้าก็อันนี้ก็คือต้น เอ่อ ไออย่างต้นท้องอย่างนะเจ้าเจ้าแม่ตะเคียนนี่เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ บอกว่ากี่ร้อยกี่ปีกี่อย่าบอกว่ามันอยู่ใต้น้ำ ตอนที่เราขุดบ่อ อภัยทานนะคะข้างหน้าเราจะมีบ่ออภัยทานแล้วด้านหลังนี่จะเป็นจิมมี่ฟิชชิ่งพาร์คนะเจ้าโคลาน <laughs> ของพี่จิมมี่ฟิชชิ่งพาร์คนะอ่าได้ค่ะอันเนี้ยก็คือวันนี้มาอัปเดตการก่อสร้างถามว่าเร่งไหมเร่งโคตรๆนะเจ้าเพราะว่าถามว่ามีเวลาก่อสร้างแค่ยี่สิบสี่วันนะคะหอหอพระแห่งนี้แล้วหอใหญ่ด้วยไม่ใช่น้อยๆเลยเห็นไหมสูงกว่าถ้ำลอดเยอะเลยนะเจ้า เนี่ยค่ะ จากนั้นก็เลยมาให้กับพวกเราดูเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะคอยบอกฮื้อ แล้วก็ตอนแรกที่ว่าวันที่สามกุมภาพันธ์เราว่าจะมีการจัดประชุมย่อยๆอย่างแบบนั้นแต่ว่าด้วย ด้วยอีนางโควิดเนี่ยมันแบบอัปเดตวันต่อวันถึงแม้ว่าเชียงใหม่วันนี้จะเป็นวันที่ประมาณสิบสองนะคะที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มแต่ว่าสถานการณ์ทั่วไปอ่ะมันก็ จริงๆมันโอเคนะถ้าจะให้พูดถามว่าเรื่องโควิดเนี่ย ประเทศไทยโอเคไหมโอเคมากในในในภาวะที่อินเดียนี่ติดเป็นอันดับสองของโลกแล้วมันทะลุจากพม่ามาใช่ไหมคะแล้วเราติดอยู่จำนวนนี้ถือว่ามันน้อยมาก น้อยมากๆเราดูแลได้คือเรามีบทเรียนแล้วที่ที่เกี่ยวกับ การที่เราติดโควิดแล้วจะเป็นยังไงถ้าจำบ่ผิดนะคะตัวเลขนี้ถ้าจำบ่ผิดก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถรองรับผู้ป่วยโควิดที่จะต้องอยู่ในเตียงอยู่ในการรักษาพยาบาลได้ถึง สามหมื่น กว่าคน ถ้าจำบ่ผิดนะ แล้วเอ่อเปิ้นฮ้องว่าโรงพยาบาลร่วมหรือว่าอย่างเนี้ย คือว่า ในการรับมือที่เราระดับบรรล้นเนี่ยเราสามารถรับได้ประมาณ สองแสน คนถ้าจำไม่ได้ถ้าจำบ่ผิด
ใครจอดรถวะเนี่ยเฮ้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 ย
เขาเขียนรายชื่ออยู่ เขาเขียนรายชื่ออยู่ เขาเขียนรายชื่ออยู่
จักรินดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะ ฉะนั้นวันเนี้ยถ้าถามว่าพวกเรา ช่างเลื่อยนี่เสียงดังอันนี้ตอนแรกปลูกผักไว้กินนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าเปิ้ลจะลื้อผักออกหมดแล้วเจ้า จะเอาไปต้มเพื่อคนเออจะเอาไปต้มตับจับชายให้คนงานกินหมดละเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นแปลงดอกไม้ทั้งหมดเลยนะเจ้า อันนี้ผักเราปลูกเองมันก็มีแมงกินบ้างนะคะ มีแมงกินพ่องเพราะว่าเราปล่อยนะเจ้าเห็นไหม นะเจ้า เจ้าไข่นี่ นพวรรณอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญเจ้า อ่ะดึงออกเลยโอ้โหลำเลยนะต้นน้อยๆนี่นะ เอาออกทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะได้บอกให้ต้อมมามาลื้อ มาลื้อเป็นแปลงดอกไม้ละ
เอาตายเหรอ
ไม่ไม่มันมันต้องลื้อออกค่ะเพราะว่าจะเอาดอกไม้ลง
ต้องดอกไม้เต็มพื้นที่
เนี่ย ใช่เป็นดอกไม้ให้รถเข็นเข็นได้ตรงนี้ไง อาจจะพูดเรื่องโควิดให้พวกเราต่อพวกเราอย่าได้มาต้องเป็นผีบ้านะคะเราเราอย่าเป็นผีบ้า เรา ผ่านมาแล้วคราวที่แล้วนี่ยัง ยังไม่เขาเรียกว่ายังยังไม่ ไม่แน่ใจว่าเราจะรับสถานการณ์มันได้หรือเปล่าแต่วันนี้เนี่ยประเทศไทยเรารับสถานการณ์ได้ดีมากๆนะคนไทยเรียนรู้ แล้วเราการเรียนรู้นี่เราเราแลกกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของหลายๆที่เมื่อวานซืนพวกเราได้ดูข่าวหรือเปล่าว่าเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลที่ภูเก็ตอ่ะพวกเราลองนึกสิว่าภูเก็ตอ่ะใครจะไปไปเชื่อมั่งว่าภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอ่ะภูเก็ต never die นะ พัทยา never die ภูเก็ต never die พัทยา never die วันนี้เป็นยังไงอะคะ เออยังพัทยาก็ยังใกล้กรุงเทพยังค่อยยังชั่วแต่ว่าภูเก็ตนี่เซ็นทรัลภูเก็ตต้องปิดหมดทุกสาขาคือแต่ละวันน่ะถ้าเราอยู่กับข่าวเราก็จะเห็นแบบว่ามีแต่ปิดกิจการ เอาพนักงานออกนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาระยะเวลาที่ ที่ที่เราเจอโควิดระระลอกแรกเนี่ยมันก็จะมีการลดลดเงินเดือนพนักงานใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามันลดบ่ไหวแล้วฉะนั้นมันก็เริ่มเป็นการเอาออกแล้วมันไม่ใช่เริ่มลดเงินเดือนพนักงานเพราะว่าเจ้าของกิจการทุกคนมันก็สู้บ่ไหวแล้วไง ฉะนั้น ถึงบอกว่าแม่มดมีไอเดียแต่ว่าพูดไปหลายครั้งแล้ว วันนี้ไม่อยากจะพูดเรื่องเครียดๆมันก็บ่เครียดนะแต่มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องคิดนะต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่เราอยู่เมืองไทยแล้วเราก็หารายได้เข้าส่วนของแม่มดเองเราก็พยายามทำดีที่สุดเพราะว่าเราเลี้ยงพนักงานสองประเทศไงเราเลี้ยงพนักงานทั้งอเมริกาเราเลี้ยงพนักงานทั้งที่ไทยนะคะเรามีทีมอยู่ที่ลาว อ่าดังนั้นเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่เราจะคีปคนของเราคีปพนักงานของเราให้อยู่ครบทุกคนทำให้ครอบครัวเราอยู่ได้สร้างความปลอดภัยนะเจ้าแล้วก็หารายได้คือตอนนี้ถามว่าธุรกิจอะไรสำหรับที่เมืองไทยเหมาะที่สุดนะคะคือธุรกิจส่งออกสมุนไพรเพื่อ ช่วยคนที่ ติดโควิดอยู่ทั่วโลกโอเคพูดเรื่องโควิดอีกนิดหนึ่งว่า อย่างตอนนี้นะคะเอ่ออย่างคนที่ติดโควิดหลายๆที่ไม่ใช่ที่อเมริกาแล้วแม้กระทั่งที่อังกฤษหรือว่าทางยุโรปไม่มีใครสามารถที่จะไป โรงพยาบาลได้ใช่ไหมคะฉะนั้น อย่างน้อยที่สุดเขาต้องการมียาไว้ในบ้าน แล้วก็เพจ เดี๋ยวก่อนนะมันเสียงดัง Facebook ของแม่มดเนี่ย ไปทางนู้นดีกว่า Facebook ของแม่มดเนี่ยมันคือแม่มดเนี่ยเปิ้นฮ้องว่า follow แล้ว subscribe ไม่ใช่ subscribe เปิ้นฮ้อง follow เนาะทาง Facebook เนี่ย ได้ follow เพจพวกอะไรอย่างอะของต่างประเทศไว้เยอะฉะนั้นมันก็จะมีแบบอัพแบบว่า pop up ขึ้นมาหรือว่าเรื่องอะไรที่มันโพสต์ Facebook มันมีพวก เอ ไอ มันจับใช่ไหม มีหลายๆประเทศแม้กระทั่งจีนตอนนี้นะคะขายสมุนไพรเพื่อรักษาโควิดเองที่บ้าน มัน pop up ขึ้นมาเลย มันก็ขึ้นสปอนเซอร์ใช่ป่ะที่ที่ Facebook อ่ะ ฉะนั้นเฮ้ยต่างประเทศมันมันขายยาแบบว่า แต่ก็จะใช้คำว่าเสริมภูมิเวลาโพสต์เนี่ยเพราะว่าถ้าอย่างที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ย Facebook มันจะ delete ทั้งหมดเนี่ยเหมือนครั้งที่แล้วแม่มดก็โดนบล็อกที่พูดเกี่ยวกับกัญชาในการรักษาโควิดเราก็โดนบล็อกเหมือนกัน Facebook มันบล็อกแม่มดไปตั้งเดือนหนึ่งจำได้ปะนะฮะ อ่ะพี่อ๋องอย่าไปกินข้าว เดี๋ยวนะ อะยังเอ่ย ปูจ๋าสวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญเบญญาภาภูเก็ตเงียบมาค่ะตอนนี้ใช่เราต้องขยับให้ทัน คุณเบญญาภาอยู่ภูเก็ตหรือเปล่าใครอยู่ภูเก็ตมั่ง หนึ่งบาอะอย่างคะหนิงบาคุณหมอขอเลขบัญชีร่วมบุญด้วยค่ะเดี๋ยวโพสต์ฮื้อนะเจ้าอนุโมทนาบุญนะคะธีรกิจสวัสดีค่ะ ใครไม่ได้อ่านพ่อง ใครรุดไม่ได้อ่าน เนี่ยค่ะฉะนั้นมีใครอยู่ที่ไหน นะคะลองคิด คือตอนนี้ <laughs> ไม่บอกก็ไปอยากจะพูดพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าด่า ด่าผู้นำด่านู่นด่านี่อีกแล้วก็จะลำบากอีกนะคะ ก็ นั่นแหละ ตามนั้นนะคะก็เราคิดตอนเนี้ยเราหาว่าเราจะรอพึ่งใครแต่ต้องรอพึ่งใครค่ะพึ่งตัวเองนะคะรัฐบาลก็เอาตัวบรอดนะเจ้าเอาตรงๆนั่นแหละรัฐบาลก็กู้เงินกู้เงินมาแจกกู้เงินมาแจกถามว่าเงินมาแจกมันช่วยได้ไหมมันแบ่งเบาได้บ้างแต่มันเป็นนโยบายที่ทุกที่นะคะที่อเมริกาเราก็ได้
ไม่ถูกมันไม่ถูกวิธี ช่วยแบบนี้ไม่ถูกวิธี
<laughs> เหรอ
ช่วยคนขี้เกียจ
ที่ที่อเมริกาตอนนี้น้องขวัญได้แล้วของเราจะได้ก็คือว่าหกร้อยดอลลาร์นะคะแล้วก็หนึ่งพันหกร้อยดอลลาร์เอ๊ะพัน พันสี่ได้หกร้อยกับพันสี่ก็คือได้คนละสองพันดอลลาร์นะเจ้า ที่อเมริกาแต่ว่าที่นู่นมันมันยังดีว่าอย่างกิจการไหนที่เอ่อมีพนักงานหรือว่ามีค่าเช่าแล้วถูกสั่งปิดเนี่ย มันมีการช่วยเหลืออย่างเช่นค่าเช่านะคะยังมีร้านร้านเพื่อนทำร้านอาหารรัฐบาลก็จ่ายค่าเช่าให้และส่วนพนักงานที่มามีรายได้ร้านหยุดจ้างก็ไปไปเคลมเงินได้นะเจ้าแล้วก็ ยังแม่มดก็ได้ที่นู่นป้าแจกหมดทุกคนนะ มาต้องไปลงทะเบียนอย่างนะเจ้า แม่มดก็ได้พี่อ่องก็ได้ ได้หมดนะคะหมอน้องขวัญก็ได้แล้วนะเจ้างวดนี้มันส่งมาเป็นบัตร เอ ที เอ็ม เลย ฮึ มาต้องไปลงทะเบียนอย่างก็คือว่าทุกคนได้เหมือนกันหมดทุกทุกคน เปิ้นฮื้อหมดนะเจ้าที่นู่นน่ะ อันนี้บ้านเฮากับปัญหาก็ตรงที่ว่า มันได้บ่ทั่วถึงใช่ไหม คราวนี้ไอ้เงินเนี่ยเราบ่ต้องพูดหรอกเพราะว่าเอาจริงๆมันมัน มัน มันบ่ใช่นะถามว่าเราได้เงินแค่นั้นมันมันต่อ มันเรื่องธุรกิจเรื่องอย่างนี้มันได้ไหมมันมันบ่ได้นะเจ้า ปีเอ้ย เอาออกไปตัวนะ บัจเจ้ของหมาบ้านเราป่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวจะพูดกับเราด้วยจะเข็นรถไปพี่อ่องหิวข้าว ฉะนั้นนาทีนี้เนี่ย มันจะต้อง คิดค่ะมันจะต้องคิดเพราะว่าเราบัรับนักท่องเที่ยวเราอ่ะอยู่ได้เพราะว่านักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ลากไปก่อนก็ได้ เราก็จะต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรวะให้มันแบบยั่งยืนใช่ป่ะ แล้วปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยเห็นหลายคนผู้ปกครองที่มามีใครดูลูกลูกต้องเรียนอยู่บ้านใช่ไหม work from home learn from home ไอ้ work from home พ่อแม่นะพอทนแต่ลูกเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไปทำงานคือมันมันลำบากไปหมดทุกอย่าง จริงๆแล้วถามว่าประเทศไทยเราตอนเนี้ยเราเราปลอดภัยมากๆเลยนะคะเราเราโอเคคือหมายความว่าเราเรา safe กว่าที่อื่นในจุดที่ มันหนักก็อย่างเช่นมันมัน make sense ไงจุดที่มันหนักก็คืออย่างเอ่อ สมุทรสาครใช่ไหมที่มันขึ้นเยอะๆก็มันมัน make sense มันมีเพื่อนของว่ามีรายละเอียดอยู่แล้วว่าทำไมมันถึงได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นก็เป็นจุดที่พม่ารวมกันอยู่กันแบบแออัด มันก็ make sense อยู่แล้วอะเจ้าแต่ว่าโอเคอย่างเชียงใหม่ตอนเนี้ย มันก็มามีคนติดเชื้อเพิ่มมาสิบสอง สิบสามวันเลยค่ะถึงจะมีมีบ้างคนสองคนสามคนสี่คนห้าคน ถึงจะเป็นร้อยคนอ่ะมันก็ยังโอเคไงคือเรารับไหวเรารับได้ทั้งแพทย์ปัจจุบันหรือว่าในคนที่เรียนรู้การใช้สมุนไพรมันก็มันก็ได้อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นบยางทุกคนไปวิตกกังวลบ้าบอคอแตกเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยนึกแต่ว่า เฮ้ยแบบโควิดกูวันๆนั่งลุ้นโควิดติดกี่คนมากี่กี่คนจะเป็นโรคประสาทแดกกันอะ แต่ในความจริงแล้วเราควรจะคิด เราจะทำมาหากินยังไงตอนนี้เนี่ยธุรกิจเราเสียตรงเนี้ยเราต้องมานั่งคิดตรงนั้นนะคะ จะหากินกับคนในประเทศในเมื่อเงินมันหมุนนะเจ้ามันเหมือนโซ่อะ โซ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโซ่รถถ้าโซ่มันบะต่อกันนะเงินมันก็หมุนมาได้ ใช่ไหม เนี่ยแหละ ไว้เดี๋ยว ล่าตั้งรถทั้งหมอหรอ อ่ะตั้งตรงนี้ อันนี้รถส่วนตัวเห็นไหม เรามีรถส่วนตัวขยับเข้าไปนิดหนึ่งขวางทาง วันนี้จะกินยำผัก อันนี้ปลูกผักไว้กินนะเห็นป่ะปลูกผักไว้กินเองเพราะว่าเริ่มไปกินผักข้างนอกไปเจอผักที่มีสาร พูดไปกันเหนื่อย มันมันยากแล้วก็เข้าใจเกษตรกรด้วย วันนี้จะกิน นี่ มีเอ่อซา โอ้ยซาผักของเขาหายไปไหน
นี่ไง
ซาหรือยัง นี่ค่ะ
บ่อนู้นได้ให้มาก่อน
มีปลาป่ะ
ฮะ
มีปลาป่ะเต็ง เนี่ยค่ะ นี่อ่ะ มานี้สวัสดีคุณหมอจากกรุงเทพค่ะกรุงเทพเป็นไงเดี๋ยวเรารู้ไหมเรากำลังจะต่อสู้อะไรต่อ เรากำลังจะต่อสู้กับ พี เอ็ม สองจุดห้า เจ้า
ปลาเอ้ยโตไวๆลงหม้อเว้ย
อย่างนะ อย่างกัน
โตไวๆลงหม้อเว้
ลพบุรีก็เงียบนะคะเงียบตอนนี้ทุกอย่างเงียบหมดเลยเจ้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ย โตไวๆลงหม้อลูก
เราทำถนนคนเดินไปครั้งแรกที่เชียงใหม่เงียบมากเงียบจนมีคนไปถ่ายรูปคนนอนบนถนนเลยค่ะเงียบมากๆเลยเจ้า ที่ไหนเจ้า คุณหมออ๋อที่อโลคยาสารพีเชียงใหม่เจ้า
ปลาเอ้ยทอดกรอบเว้
ของไทยเหมือนให้อาหารไก่โยนไปให้แย่งกันกิน
ย
<laughs> ความจริงสิ่งที่บรรลุนะในความคิดก็คือต้องให้หมดทุกคนใครบ่เอาใครจะบริจาคซื้อว่าอย่างแม่มดได้แม่มดก็สมมุติว่าแม่มดได้แม่มดก็เอามาเลี้ยง เลี้ยงคนชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันคำว่ายุติธรรมไงมันต้องแฟร์สำหรับทุกๆคนนะคะ
ปลาเอ้ย
ยุทธพงศ์อนุโมทนาบุญด้วยเจ้า จี เจ็ดห้าเก้า ค่ะ
ปลาเอ
ค่ะลุงอ้วนอ่ะขอบคุณเจ้าลุงอ้วนอ่ะเนี่ยค่ะ
้ยทอดกรอบเว้ย ปลาเอ้ย
มีคนกระบี่เอากัญชาแปรรูปหลายอย่างโดนตำรวจจับเสียดายมากไม่น่าจับเลยขนาดแปรรูป ก็กฎหมายตอนนี้กฎหมายมันเอื้อเฉพาะนายทุนไงฮะกฎหมายที่ออกนี่คือเข้าใจเปล่าว่ามันให้นายทุน มันให้นายทุนมันให้นักการเมืองมันไม่ได้ให้ประชาชนกฎหมายที่ออกตอนเนี้ย โอ๊ยไม่อยากจะพูด
กินข้าวกินข้าว
เออกินข้าวดีกว่า เนาะงั้นเออกินข้าวก่อนนะคะอันนี้มาบอกบุญอนุโมทนาบุญนะเจ้าเท่านี้ก่อนนะคะ
อย่ายุ่งกับนายทุนมันเบื่อ